จังหวัดหนองคาย ผู้ว่าพาไปเดินตลาดเกษตรกรจังหวัดหนองคาย ตลาดเกษตรกรจังหวัดหนองคายคึกคักเป็นพิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พาทุกภาคส่วน เยี่ยมชมและซื้อสินค้าจากเกษตรกรและผู้ผลิตโดยตรง ในขณะที่เจ้าหน้าที่จากธนาคารกรุงไทย ได้ให้คำแนะนำและเชิญชวนให้เกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ที่ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่หลายคนคิด อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มยอดขายให้กับตนเองด้วย เมื่อช่วงเย็นวันที่ 11 พฤศจิกายน 2563 ที่ตลาดเกษตรกรจังหวัดหนองคาย บริเวณถนนด้านหลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคาย อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย นายประเสริฐลือชาธนานนท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมด้วยนางสาวสิริมาวัฒโน รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นายเอกพร จุ้ยสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย หัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เยี่ยมชมและซื้อสินค้าจากเกษตรกรและผู้ผลิตตัวจริง ทำให้ตลาดเกษตรกรจังหวัดหนองคายวันนี้คึกคักเป็นพิเศษ ซึ่งในวันนี้ยังมีสินค้าเกษตรราคาพิเศษ และสินค้านาทีทองอีกหลายรายการ เช่น มะนาวกิโลกรัมละ 20 บาท 3 กิโลกรัม 50 บาท สลัดต้นละ 15 บาท 4 ต้น 50 บาท งานไม้สักชิ้นละ 20 บาท 200 ชิ้น และข้าวสาร 3 กิโลกรัม 100 บาท เป็นต้น สำหรับตลาดเกษตรกรจังหวัดหนองคาย จัดให้มีขึ้นเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการติดต่อซื้อขายระหว่างผู้บริโภคกับเกษตรกรผู้ผลิตตัวจริง และเพื่อให้ผู้บริโภคได้ซื้อสินค้าที่สดใหม่ในราคาที่ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไป โดยมีสินค้าทางการเกษตรหลากหลายชนิดมาจำหน่าย อาทิ ข้าวอินทรีย์ ผักปลอดสารพิษ ผลไม้ ไข่ไก่ และอาหารแปรรูปเป็นต้น ซึ่งจะจัดให้มีขึ้นในทุกวันพุธของสัปดาห์ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ บริเวณถนนหลังองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายแห่งนี้ นอกจากจะได้จับจ่ายซื้อสินค้าทางการเกษตรจากเกษตรกรผู้ผลิตตัวจริงแล้ว ยังมีหัวหน้าส่วนราชการและบุคลากร จากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในจังหวัดหนองคาย สลับปรับเปลี่ยนมาเล่นดนตรีสดสร้างบรรยากาศ สร้างความสนุกสนาน และสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่มาเลือกซื้อสินค้าในตลาดเกษตรกรอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่จากธนาคารกรุงไทยจำกัดสาขาหนองคาย ได้มาให้คำแนะนำและเชิญชวนให้เกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งที่ไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่หลายคนคิด อีกทั้งยังเป็นการเพิ่มยอดขายให้กับตนเองด้วย หลังรับคำแนะนำทำให้เกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่ได้ร่วมโครงการตัดสินใจเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมาก ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน